กดแล้วนะกดแล้วนะ volume ขึ้นมา volume ขึ้นมา volume ขึ้นมา โอเคโอเคโอเคโอ้ยมันไม่ขึ้นไปวะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปลุกขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไป volume ขึ้นมา volume ขึ้นมา volume ขึ้นมาขึ้นมาเหลือ5 วิ 6 วิ 5 วิ 6 วิขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป โอเค จบสวยๆจบสวยๆทดลองเทรดกลางวันดู ใช้ Volume Analysis โอเคนะครับผม โอเคโอเคนะผมขึ้น ตามเทรนขึ้นไป นี่มันเป็นแท่งเขียวขึ้นไปแล้วก็ย่อแท่งแดงเนี่ย นี่นะครับ เอา มันเทรนขึ้นมานี่นะ เป็นขาขึ้นนะเทรนย่อยนี่ขาขึ้นนะ แท่งแดงเนี่ยมันเขียวขึ้นไปชนตรงเนี้ย แต่มันไม่ทะลุมันติดแนวฝั่งโน้นฝั่งซ้ายมือติดแนวฝั่งซ้ายมือนะ ผมเห็นฝั่งอะไรตัวนี้ย่อลงมาย่อลง ย่อลงนะแท่งแดงนี่ย่อลงนะแต่เนี่ย แต่ไอ้ volume เนี่ย volume นี้มันสูงใช่ไหมครับ volume แท่งนี้มันสูงนะ เนี่ยมันสูงนะ สูงนะสูงกว่าแท่งนี้อีกนะ สังเกตนะครับเนี่ย volume แท่งเขียวใหญ่เนี่ยก็คือตัวนี้เนี่ยตัวที่ผมชี้อยู่เนี่ยเนี่ย แท่งนี้ เนี่ยแท่งนี้ volume แท่งเขียวใหญ่นะแต่ volume แท่งแดงก็คือนี้ เนี่ย volume แท่งแดงคือตัวนี้มันสูงกว่าแท่งนี้ เห็นไหมเนี่ยสูงกว่าแท่งนี้ เนี่ยเห็นไหมมันสูงกว่ากันนะ ผมก็เลยตัดสินใจเข้าแต่เมื่อกี้มันลงมา reject มัน reject ตรงเนี้ยผมกดที่จริงอ่ะถ้ามันได้ตรงนี้ก็ราคาก็อาจจะดีกว่ากันไงแต่มันขึ้นมาตรงนี้ก็ดีนะ กระชากขึ้นมานิดนึง ผมก็ชนะไป โอเค ขอบคุณครับ ใช้เทคนิค Volume Analysis แดงกลืนกินที่แนวต้าน แต่ผมไม่ได้ตีแนวไว้ มันมีเส้นเกตอยู่บนเนี้ย เนี่ย เส้นอยู่บนเนี้ย เนี่ยแนวเนี้ย แนวเนี้ย คิดว่าน่าจะผ่านนะ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหา น่าจะฉลุย ดูก่อนเหลืออีก10 วิ คิดว่านะใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ไม่เคยเทรดกลางวันด้วย โอเค จบไปงามๆเดี๋ยวผมอธิบายไอ้เนี่ย ผมก็ทดลองใช้นะผมยังไม่ได้ไม่อันนั้นเท่าไหร่ ตัวนี้ก็มีแนวอย่างที่ว่านะครับมีแนวนะ เห็นนะ นี่นะแนวนะ แนวมาจากนั่นนะ แล้วทีนี้ผมจะอธิบายเรื่อง volume เนี่ยเห็นไหม แท่งเขียวนี่นะเนี่ยแท่งเขียวนี่นะ volume เขียวตรงข้างล่างนี่นะ แล้วสังเกตแท่งเขียวข้างบนนะ เป็นลูกข่างเป็นลูกข่างเล็ก เป็นลูกข่างเล็กเดี๋ยวไอ้ตัวลูกข่างเล็กเนี่ย ไอ้ตัวลูกข่างเล็กเนี่ย เดี๋ยวจะจบเดี๋ยวผมจะอธิบายเลยก็ได้ เนี่ยเห็นไหม เอานี่ก่อนก็ได้ครับเอา volume ก่อน volume ข้างล่างเนี่ยขึ้นมาประมาณนี้ใช่ไหมเห็นไหม เห็นไหมอยู่ประมาณนี้เอา โอเคเนี่ยนี่นะ ประมาณนี้นะเส้นอยู่ประมาณนี้นะ แล้วทีนี้ดูแท่งเทียนข้างบนนะครับ แท่งเทียนตัวเนี้ยลูกข่างเขียวเนี่ยมันอยู่มันไม่ใหญ่มากใช่ไหมแต่ volume นี่ขึ้นสูงนะ volume ขึ้นสูงนะแล้วทีนี้ ดูแท่งแดงเนี่ย volume แดงนี่ครับ volume แดงเนี่ยสูงกว่าแท่งเขียวนี่นะ แล้วก็ ตัวนี้ มันลงมาเป็นแดงใหญ่กลืนกินเขียวตัวเนี้ย ที่ว่าผมว่าจะอธิบายตรงเนี้ยเมื่อกี้ ผมใส่กรอบสี่เหลี่ยมนี่เมื่อกี้ นี่นะครับ เพื่อนๆพี่น้องที่เทรดเดอร์มือใหม่นะครับสังเกตนะ สังเกตสมมติว่าเป็นเทรนเป็นขึ้นมาแท่งเทียนขึ้นมาเขียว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 ขึ้นมานะ อาจจะมีแดงแบบนี้ อันนี้เป็นแนวนะครับข้างบนเป็นแนวนะ เป็นแนว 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 เดี๋ยวผมอธิบาย โอเค ข้างบนมีแนวนะมีเป็นเอา เป็นแนวรับแนวต้านอยู่ตรงนี้นะเป็นแนวตัวนี้เป็นแนวต้านนะในที่นี้เป็นแนวต้าน แล้วทีเนี้ย ถ้าเพื่อนๆเทรดเดอร์เห็นกราฟขึ้นมาลักษณะนี้นะเนี่ยเอา เดี๋ยวโอเค กดผิดไป เนี่ยกราฟมันขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วมันทำแบบเนี้ย มีแดงแล้วมีเขียวคือที่สำคัญคือตัวเนี้ยเนี่ย top spin ตัวนี้นะครับลูกข่างเขียวตัวเนี้ย คือมันจะกลับตัวมันกลับตัวที่แนวต้านไง มันกลับตัว นะครับ ถ้าในลักษณะเดียวกันในทางกลับกัน ถ้าเป็นขาลงถ้าเป็นขาลงนะ ถ้าเป็นขาลง มัน มีแท่งเทียนแบบเนี้ย เนี่ย แท่งเทียนแบบ เดี๋ยวรบกวนเยอะไป แท่งเทียนแบบเนี้ย แท่งเทียนเป็นรูปเป็น top spin แบบนี้นะเป็นลูกข่างแบบนี้นะ อยู่ที่แนวรับมันก็จะกลับตัวขึ้นมา มันก็จะกลับตัวขึ้นอย่างเงี้ย คือถ้า เอาเงี้ย ตัวนี้ยังไม่ 100% เท่าไหร่ตัวนี้มันเป็นขาขึ้นใช่ไหม อันนี้มันเป็นขาขึ้นมา มันเป็น top spin สีเขียวเนี่ย ไม่เท่าไหร่ถ้ามันเป็นแดงนะ ถ้ามันเป็นแดงมันก็ ยิ่งมั่นใจขึ้นไม่ถึงว่า 100% อ่ะมีเกิน 85-90% อ่ะมันจะกลับตัวลง อย่างแบบเนี้ยเห็นไหมมันเป็น top spin เป็นลูกข่างเขียวเนี่ยมันกลับตัวลงเห็นไหมมันขึ้นมา reject ข้างบนมันก็กลับตัวลงเลยหรือว่าเราจะถือเอา เห็นไหมตัวเนี้ยเป็น top spin ด้วยก็ได้ตัวเนี้ยแท่งนี้แท่งแดงเนี้ย แท่งแดงเนี้ยแต่มันเป็นเขียวกลืนกินแล้วไง เราถือว่าเป็นเขียวกลืนกินแล้วมาเข้าออเดอร์เนี้ยแต่เมื่อกี้ที่ผมเข้าออเดอร์ตัวนี้เพราะว่าผมเห็นตัวนี้กลับตัวแล้วก็เป็นแดงกลืนกินผมเลยเข้าออเดอร์ตรงนี้ ไม่งงนะครับ โอเคนะครับเนี่ยผมจะอธิบายให้ ท้ายคลิปแบบนี้ให้ เพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับผมไม่ใช่โค้ชไม่ใช่อะไรผมพอแนะนำได้ เมื่อกี้ผมอธิบายไอ้นี่ไปแล้วนะ volume นะ volume ตัวนี้สูง volume สีเขียว volume เขียว ขึ้นมาประมาณนี้เนี่ยเท่ากันกับแท่งนี้เห็นไหม แต่ตัว top spin สีเขียวเนี่ยมันไม่ใหญ่มากนะแต่ทีเนี้ย volume แดงขึ้นมาสูงกว่าแท่ง volume เขียวแต่ทีเนี้ยลงมา แท่งใหญ่เลยแสดงว่ามีแรงขายเข้ามา มีแรงขายเข้ามา ผมเลยตัดสินใจเข้าตัวนี้ด้วย เข้าแท่งนี้ ตรงเนี้ย โอเคนะครับ โอเคคลิปผมจะยาวไป โอเคขอบคุณมาก มาอีกแล้วมาอีกแล้วแพท แบบเดิมๆรูปแล้วครับรูปแบบเดิมๆโอเคโอเคขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปถึงไหม ขึ้นไปให้ถึงข้างบนข้างบนขึ้นไปถึงข้างบนขึ้นไปให้ถึงเส้นบน ขึ้นไปให้ถึงเส้นบน reject ข้างบน reject ข้างบนผมจะกดแล้ว reject ข้างบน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 อีก ขึ้นไปถึงข้างบน ไม่ทันไม่ทัน โอ้ยลงมาซ่าโคตร